สำหรับเคสนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือก Mentor ผิวทรายขนาด สามร้อยเจ็ดสิบห้าซีซี เคสนี้คนไข้ของเราตัวเล็กแต่มีความหย่อนคล้อยหน้าอกไม่เท่ากัน เพราะว่านะคะผ่านการให้นมบุตรมา
คนนี้มีอายุน้อยนะฮะจริงๆแล้วสิบเก้า
ค่ะ
ปีเอง แต่ว่าคนไข้เนี่ยมีบุตรมาแล้วนะฮะแล้วมีการให้นมบุตรด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นช่วงที่ให้นมลูกเนี่ยเต้านมจะขยายนะฮะแต่พอเลิกให้นมเนี่ยเต้านมจะฝ่อเนื้อหน้าอกจะฝ่อลงเห็นไหมจะมีรอยแตกตรงนี้เต็มไปหมดเลย นะฮะถ้าเอาที่ปิดออกเนี่ยจะเห็นเลยว่านมทั้งสองข้างเนี่ยหน้าอกทั้งสองข้างเนี่ย ห้อยแล้วก็เหี่ยวด้านบนนี้แทบไม่มีเนินหน้าอกเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเหี่ยวลงมาเหมือนถุงกาแฟเลยเพราะงั้นคนนี้
อืม
เราก็เลย เสริมหน้าอกเพื่อเพิ่มเนินหน้าอกตัวนี้แล้วก็มีการยกกระชับกล้ามเนื้อด้านในร่วมด้วยนะฮะเพื่อให้เต้านมนี่เต่งตึงขึ้นนะให้กลับไปเหมือนกับก่อนมีลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับมีความมั่นใจมากขึ้นนะ
ค่ะ
เวลาใส่เสื้อผ้าก็จะสวยขึ้นหุ่นก็จะ
ค่ะ
รูปร่างก็จะดีขึ้นถ้าเป็นเสื้อผ้าที่เป็นแนวรัดรูปนะฮะเวลาเราเสริมหน้าอกเข้าไปเราใช้เทคนิคการลงแผลในตรงบริเวณราวราวนมตรงนี้นะข้อดีคือ ฟื้นตัวไว control หรือว่าควบคุมรูปร่างของหน้าอกได้ดีกว่า
ค่ะ
เต้านมชิดกว่าการใส่รักแร้ โอกาสเกิดพังผืดน้อยกว่าการใส่รักแร้ นะฮะแล้วก็เราล็อกตำแหน่งแผลกับตำแหน่งราวนมเนี่ยให้อยู่ในที่เดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปนะฮะแผลกับรอยพับตรงราวนมเนี่ยมันจะกลืนเป็นอันเดียวกันเพราะมันจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นใครที่ห่วงว่ารอยแผลราวนมจะมี ไม่ต้องห่วงนะครับมาขอดูแผลที่คลินิกได้นะครับ
หลังเสริมทันทีของเคสนี้ เนินหน้าอกอวบอิ่มเต็มขึ้นจากเนื้อนมที่ฝ่อตอนนี้หายไปแล้วด้วยเทคนิค subfascia เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีบุตรแล้วนะคะ เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม ที่สำคัญเลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดน ไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือนสิบล้อทับแน่นอน เคสนี้ทำกับคุณหมอเฉพาะทาง และดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคสและผ่าตัดในห้องผ่าตัดปลอดเชื้อนะคะ ใครสนใจนะคะ เข้ามาปรึกษาได้เลยที่ Idoli Clinic นะคะ